อะไรเนี่ยกูเปิดมาเจออะไรเนี่ยเปิดมา <laughs> ไอ้วินนั่นตูดใช่ไหมคนดูนั่นตูดใช่ไหมแล้วดูหน้าพวกผมคนดู <laughs> อย่างเกย์คนดูส่งอะไรกันมานี่มึงส่งอะไรกันมานี่วันนี้ไม่ตลกนะครับผมเราขอซีเรียสหนึ่งวันเลยคือน้องต้นกล้าต้นกล้าครับผมมาทักเรามาบอกพี่ครับพี่ครับและก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอมานะครับผมคนดูฮะซึ่งเออจากที่เห็นก็คือมีคนปลอมตัวเป็นผมนะครับผมพร้อมกับข้อความว่ามันมีคนปลอมตัวเป็นพี่แล้วหลอกเอารหัสผมแต่ผมไม่ให้มันบล็อกหนีเลยโอเคครับผมแม่ช่วงนี้เหมือนว่าจะมีโจรปลอมตัวเป็นเรานะครับผมแล้วก็หลอกเอารหัสคนดูนั่นเองครับผมฮะและซึ่งน้องเขาส่งเรื่องมาในเพจนะครับผมเรามาดูกันและซึ่งคลิปประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมคนดูฮะซึ่งก็ ฮึบ เข้า Messenger <laughs> ถ่ายจากหน้าจอของจริงคนดูเข้า Messenger ให้ดูเฮ้ยมีหวานใจได้คุยกับหวานใจด้วยเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งนอกเรื่องนะครับผมเรามาดูโจรก่อนนะครับผมฮะเอาว่าซึ่งเรื่องราวก็คือเขาจะย้อนขึ้นให้ดูนะครับผมโอเคมาดูกันนะครับผมเย่คุยยาวซะด้วยทักครับผมชื่อเซนนี่นะครับผมสามหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ก็คือน่าจะเป็น ไอ ดี ของน้องคนนี้แล้วก็เจ้าโจรก็ตอบเยี่ยมมานะครับผมคนดูฮะพี่ชื่ออะไรครับแล้วก็พี่ให้ร้านเติมให้นะครับผมประมาณนั้นดูจากสถานการณ์แล้วผมคิดว่าโจรนั้นน่าจะเออโพสในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับผมฮะแล้วก็หมอนี่ เอฟ ซี ของเราก็สนใจก็เลยแบบว่าทักแชทไปนะครับผมน่าจะประมาณนั้นและซึ่งโจรก็บอกว่ามันไม่ได้ gift เอาไหมอาอาจจะเป็นพวกแบบพวกเกมพง game pass หรือว่าพวกผลถาวรใช่ไหมฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมฮะแล้วก็เอ่อ เอฟ ซี เราบอกว่าเข้า ไอ ดี ด้วยเหรอนี่คนดูมันอ้างเลยคนดูฮะครับพี่เป็นคนดังไม่เกรียนครับไปกดติดตามช่องผม เอ้ยเดี๋ยวมันเขียนว่าไงเนี่ย แอล อี Barber มึงเขียนช่องกูผิดเลยมึงปลอมตัวทั้งทีมึงเขียนไม่ถูกเลยใครจะไปเชื่อแต่เหลือเชื่อคนดูฮะผมว่าต้องมีคนโดนหลอกไปแล้วบ้างแหละหรือว่ามันมีว่าคนดูลอง search ดูนะครับผมคนดู ก็ช่องเราเนี่ยก็ช่องช่องช่องเรานี่วันนี้เราจริงจังเว้ยเราไม่ขำคนดูไม่ขำก่อนหยุดก่อน เอฟ ซี บอกติดตามแล้วครับโอเคดีดีดีนายเวลไลแล้วก็ เอฟ ซี ก็ส่งรูปไปให้นะครับคนดูคนดูฮะแล้วก็ตอบด้วยเดี๋ยวพี่เติมให้เชื่อได้ไหมนี่พี่ไอ้เหรอครับเชื่อได้ใช่ไงครับรหัสกับชื่อมาเดี๋ยวเติมให้เห็นไหมคนดูเหมือนกับที่เราเคยเจอในเออคลิปที่แล้วเลยคนดูฮะที่มันโจรหลอกโลเอา Robux นะโจรฝรั่งนะคนดู เอฟ ซี บอกเสียงเสียงเสียงเอาผลอะไรไม่เห็นรู้เลยว่าพี่ไอ้แจกด้วยอันนี้จริงนะครับผมคนดูฮะน้องต้นกล้าเขารู้จริงครับผมว่าช่องเรานั้นถ้าจะแจกก็คือต้องเจอภายในเกมเท่านั้นนะคนดูแล้วก็ทำอะไรน่าสนใจเราถึงจะแจกนะครับผมอันนี้คือเราจะไม่แจกนอกรอบเออน้องเขารู้อันนี้และซึ่งโจก็บอกว่าทำคลิปอืมไม่ทำไม่ทำไม่มีงูยังนอนเกาตูดอยู่จะทำอะไรวะไม่เห็นลงเลยใช่ครับผมนี่ยังไม่ลงไงนี่มาเป็นเฟซลองครับเฟซลองบอกก่อนเลยก็คือผมเล่นเฟซเดียวก็คือเฟซนี้ฮะคนดูหน้ายิ้มแบบนี้และผู้ติดตามต้อง ห้าหมื่น นี่คือบอกก่อนเลยคือผมเล่นเฟซเดียวนะครับผมและซึ่งบอกเลยก็บอกว่าไม่มีทางมีเฟซลองหรอกครับผมเพราะว่าขนาดเฟซหลักผมยังแทบไม่ได้ on เลยส่วนใหญ่จะตอบงานอย่างเดียวนะครับผมคนดูฮะจะเอาเวลาไหนไปเล่นเฟซลองนะครับผมคนดูและก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเอ่ออินสตาแกรมมากกว่านะครับผมคนดูฮะก็อันนี้นะฮะคนดูซึ่งก็ไม่รู้มีปลอมหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะครับผมวันๆทำงานนี่ไม่ค่อยมีเวลาแตะโทรศัพท์เลยนะเพราะงั้นแล้วไม่มีทางเลยที่จะเล่นเฟซลองได้นะครับผมและซึ่งน้องต้นกล้าก็ถือว่าไหวพริบดีนะคนดูฮะก็ซึ่งส่งลิงก์ V ไปแล้วบอกว่าเพื่อความแน่ใจเจอกันในโลกสามนะครับผมมันคืออะไรเซิร์ฟ V ผมแงคนดูถือว่าดีเข้า V ผมพี่มาทำคลิปครับผมว่าณจุดๆเนี้ยต้นกล้ารู้แหละว่าโกงนะคนดูฮะมาต่อกันเลยครับผมฮะเออนี่ไม่เชื่อกันแล้วแต่ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรองั้นเข้าวีก่อนเพื่อความแน่ใจนะครับผมไม่งั้นก็ส่งคลิปเสียงมานี่รอบคอบนะคนดูรอบคอบนายไม่เชื่อกันแล้วแต่มีหลักฐานไหมครับว่าเป็นตัวจริงถ้าโดนบิดผมแจ้งความได้นะเออมันต้องแบบนี้หมอนี่ เอฟ ซี เราเป็นเด็กฉลาดนะครับผมคนดูฮะแล้วโจก็บอกว่าได้ ต้นกล้าเองไม่คิดจะพูดเลยเหรอต้นกล้าเองจะถ่ายคลิปเงียบๆเลยเหรอจริงๆเองบรรยายไปบ้างก็ได้นะจริงๆจะได้ไม่ต้องบรรยายเหนื่อยและโจก็บอกจะเอาไหมผมคิดแป๊บคลิปหน้าสุ่มแจก ไอ ดี คิดได้ยังตอบด้วยโจรมันคิดคอนเทนต์แทนเราแล้วนะคนดูคิดคอนเทนต์แทนเราแล้วนะผมโดนบิดรหัสครับพี่ไม่บิดครับบิดแน่นอนบิดบทไม่สนลูกใครแน่นอนดูทรงแล้วยังไงก็บิดนะครับผมพี่ไม่บิดครับเฮ้ยต้นกล้าไอเหรอเชื่อใจอย่างแป๊บนะผมเช็คแป๊บกลัวโดนบิดแล้วก็โจรก็ส่งเยี่ยมมานะครับผมดูจากการพิมพ์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แล้วก็ผมคิดว่าโจรก็น่าจะเป็นเด็กด้วยนะคนดูและเราก็จะเอาหมดไม่สนลูกใครบอกเลยเก็บหลักฐานมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจอแน่โจรไล่ไม่โกงไม่โกงอืมไปแล้วร้านกิฟให้ไม่ได้เหรอครับถามเฉยๆนี่ต้นกล้าเองถือว่าเองรอบคอบร้านไม่ได้กิฟนายไม่เอาก็ได้แล้วแต่ร้านอะไรแล้วก็ส่งรูปมาให้นะนี่รูปไม่โหลดด้วยคนดู <laughs> รูปไม่โหลดด้วยผมหาร้านแป๊บได้ยังแป๊บครับผมให้รหัสสองชั้นไม่เป็นอดีมีคนได้แล้วกี่คนยังไม่มีก็เขามึงบิดกันแหละมึงยังไม่แจกกันล่ะก็คิดยากอะนะครับผมก็จบครับผมแล้วก็โจรก็บล็อกไปเลยนั่นเองนะฮะคนดูก็ประมาณนี้สำหรับน้องต้นกล้าเนี่ยซึ่งนะครับผมฮะประเด็นก็คือไม่ได้โดนแค่คนเดียวด้วยคนดูมีคนบอกเราอีกนะครับผมมีเด็กมาสร้างกลุ่มแล้วทักเฟซส่วนตัวผมมาเลยครับผมพี่ไอมีคนแอบอ้างเป็นพี่เพื่อนผมเกือบโดนหลอกแล้วครับ <laughs> ไงล่ะคนดูไงล่ะไม่ได้มีแค่คนเดียวชื่อคุณคุณไหมเฟซนี้คนดูใช่ไหมเดียวกันเป๊ะนะครับคนดูฮะ แอล อี ซี Barber กูขาดใจว่าคนดูจะปลอมตัวทั้งทีมเขียนชื่อก็ไม่ถูกดูจากรายชื่อเพื่อนคือเพื่อนห้าคนประมาณว่าสุดหล่อพร้อมบิดเลยล่ะคนดูได้รหัสมาก็คือไปแล้วจู้ไม่หยุดแล้วจ้านะแน่นอนทรงนี้ช่วงนี้ปิดเทอมโจรเยอะด้วยนะคนดูแล้วไม่ใช่มีแค่นั้นน้องก่อนเยอะจัดนะครับผมฮะส่งมาหลักฐานบอกพี่ครับแล้วก็พร้อมกับส่งรูปภาพมาเต็มอัลบั้มเฮ้ยอย่าขำคนดูผมวันนี้ผมมาจริงจังอันนี้กูมาดราม่านี่มีคนเอารูปโปรไฟล์พี่ไปตั้งแล้วไปโกงคนอื่นนั่นไงคนดู <laughs> ผมเชื่อว่ายังมีคนโดนอีกเยอะคนดูห้าแค่ไม่ได้ส่งมาให้เราเฉยหรือว่าผมไม่ได้อ่านในช่วงนี้แม่งชื่อเทพสงคราม <laughs> กูหลุดเลยมาเอาผลครับโอ้รอบนี้มันจะแจกผลคนดูหลอกโดยการแจกผลแล้วเอารหัสนะคนดูฮะใช่ไหมมังกรจำกัดเวลนะคืออะไรวะแต่รหัสผมติดพินเท่าไหร่อ๋อมันขายผลถาวรเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนึกว่ามันแจกผลนะครับผมเห็นชื่อแล้วจะหลุดเลยคนดู <laughs> เทพสงครามเท่าไหร่โอ้มึงจะโกงหลักสองพันเลยเหรอคนดูนี่มันมันจะโกงเพลงเลยนี่ไอเด็กเวรนี่ผมจะฟ้องแม่มันให้แม่มันตีตำรวจเล่นเองแน่พูดแค่นั้นแหละรหัสผมได้ไหมเติมร้านอะไรแล้วมันก็ส่งรูปร้านมาให้ให้ร้านเติมให้นะร้านอะไรวะเนี่ยคนดูร้านร้านอะไรมาแล้วมันก็ส่งรูปร้านมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าร้านมันจริงๆหรือว่าไปก๊อปรูปอื่นมาหลอกนะครับคนดูครับเพราะงั้นแล้วเราจะไม่จัดว่าเออร้านนี้โกงกันละกันนะคนดูครับเพราะว่าเผื่อแบบว่าอาจจะเป็นร้านจริงๆแต่ไอเด็กนี่มันไปก๊อปรูปราคามาหลอกนะครับผมว่าน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้รหัสกับชื่อมาแหมแผนเดิมเลยคนดูรหัสติดพินได้ไหมแล้วเข้าเกมได้ไหมล่ะผมเป็นเต็นในสตูการ์ด เอ็กซ์ ทู ได้เด็ก รหัสกับชื่อมาแล้วก็ส่ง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 ช่องใครมาเนี่ยเด็กอะไรผมยี่สิบแล้ว <laughs> มานั่งตัวเป็นคนยี่สิบแล้วนะครับผมผมเป็นเดนในสตูติดตามด้วยแล้วมันคุยเรื่องอะไรกับคนดูแล้วมันจะส่งช่องให้ทำไมเนี่ยมึงส่งช่องโปรโมทให้โจรดูเหรอโจรก็บอกว่านายไม่ได้เขาเป็นสายจับโจรไม่อะทำไมเดี๋ยวกู ทำไม <laughs> ยิ่งอ่านยิ่งงงและใครจับโจรและโจรใครใครโจรมึงคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยมึงคุยกันเรื่องอะไรก็นั่นแหละครับผมประมาณนั้นและซึ่งก็สรุปเลยก็คือโจรคนเดิมนี่แหละฮะคนดูและซึ่งผมคิดว่าจะมีคนทักมาในเพจอีกเยอะซึ่งข้อความในเพจก็คือเยอะมากครับผมคนดูฮะเราไม่สามารถหาได้เพราะว่า Messenger มันบั๊กนะคนดูมันอ่านข้อความแล้วมันก็เบิ้ลขึ้นบนนะครับผมจนเราไม่รู้ว่าอันไหนก่อนไหนหลังเลยนะครับผมอาจจะยากนึงแต่ก็คือ <laughs> คือเยอะอะคนดูก็ระวังกันด้วยซึ่งผมคิดว่าน้องหลายคนน่าอาจจะมีคนโดนแล้วนะครับผมคนดูฮะและซึ่งเราทำการเก็บหลักฐานหมดแล้วซึ่งบอกเลยว่าเออโจรโดนแน่ <laughs> โดนแน่แม่ตีแน่แม่ตีเองแน่ก็อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะคนดูก็ระวังตัวกันด้วยปิดเทอมโจรยิ่งเยอะอยู่ด้วยนะครับผมคนดูผมอยากได้โปรน่ะต้องทำยังไงหน้าก็เหมือนคนขายโปรแล้วไงนะฮะน่าจะหมายถึงเวโปรตีนเสริมกล้ามเนื้ออะไรมั้งคนดู <laughs> น่าจะอย่างนั้นดีครับพี่ไอ <laughs> มึงส่งจุ๊บ <laughs> มึงส่งมาทำไมเนี่ยจุ๊บจุ๊บเนี่ยวันๆคนดูเปิดเพจมาต้องเจออะไรอย่างเงี้ยต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
โปให้แหน่ได้บ่
นะอะไรนะ
สอนวิธีเซาถูกแบนแหน่
โดนแบนเหรอลูกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลองยื่น report ดูหรือไม่ก็สมัครรหัสใหม่นะแล้วมาส่ง fuck you มาทำไมเนี่ยคนดูส่ง fuck you มาทำไมเนี่ย พี่แม่อะไรวะเนี่ยโรนัลโดมาเลยคนดู
สวัสดีครับผมโรนัลโดครับผมไม่มีค่าเครื่องบินโปรดมอบทรูมันนี่เก้าสิบให้ผมและผมจะส่งยุบจันทบุรี
โอเคครับผมโรนัลโดกลับบ้านไม่ได้ครับผมต้องการเก้าสิบทูใครจะไปหลงเชื่อว่าเขาดูแต่ผมขอแป๊บหนึ่งนะเขาดูผมขอไปเซเว่นก่อนไปซื้อบัตรเก้าสิบทูทุยนอกจากในเกมเราจะเจออะไรแปลกๆแล้วคนดูนอกเกมเรายังมาเจออะไรแปลกอีกนะครับผมคนดูฮะชีวิตเรานี่มัน <laughs> เจออะไรปกติเหมือนคนอื่นเขาไหมไม่มีพี่ไอ้ผมขอรหัส Free Fire ให้ผมเล่นบ้างได้ไหมครับผมไม่มีรหัส Free Fire เลยและก็ไม่มีเงินซื้อด้วยก็สมัครเลยลูกง่ายสุดสมัครเลยข้อความเสียงมาแล้วคนดู
เฮ็ดโปรให้ผมหน่อยครับ ผมอยากเฮ็ดโปรครับ
กูไม่ได้ทำโปรไม่ได้ทำโปรอีกอันหนึ่งอะ
เฮ็ดโปรแล้วก็ส่งมาหาผมเลยนะครับ
ไม่ไม่ส่งกูไม่ได้ไม่ได้ทำโปรช่องกูช่องกูทำโปรตรงไหนเนี่ยเอ็งดูผิดช่องแล้วในหนุ่มเอ็งดูผิดช่องหรือเปล่าโอ้โหโคตรยาวคนดูฮะคำควรพวก <laughs> กูเสียงสิบเก้าวินาทีกูเตรียมเลยกูเตรียมเลยเตรียมฮาเลยคนดูผมว่ามันต้องฮาแน่นอนนะผมมานั่งฟังอะไรวะเนี่ยมาครับผมลองฟังดูดิ
พี่ฮามไอดีผมไก่มาก เพื่อนผมล้อตลอดว่าไอดีผมเวลหนึ่งผมแต่ว่าผมเลเวลห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ว่าผมอยากได้ไอดีใหม่ขอร้องได้ไหมครับ
ขอร้อง
ขอร้องเธอ
ขอร้องเถอะ <laughs> เอ็งฟังพี่นะไอ้หนุ่มต่อให้เอ็งไอดีเทพแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเอ็งเล่นกากเอ็งก็โดนด่าดีเชื่อฉันทุกวันนี้เรายังเล่นเลยโดนด่าเลยคนดูฮะ noob easy spammer เพราะงั้นแล้วไม่ต้องหรอกไอดีเทพอะเล่นไอดีไหนก็โดนด่าดีต่อให้แบบมีพวกเอออยู่นะครับผม
เธอเป็นใครอะ
เอาแล้วแล้วเธอเป็นใคร แล้วเธอเธอเป็นใครอะเนี่ยกูเหนื่อยใจ
พี่ครับพี่ครับ เอฟ ซี ครับแลกรหัสหน่อยครับพี่
ขอขอบคุณครับผมแต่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 ไม่แลกครับผมรหัสไม่แลกฮะหรือกูเหนื่อยใจสุดๆคนดูไม่มีอะไรจะส่งมันส่ง <laughs> ดูเนี่ยวันๆเราต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยคนดูเนี่ยฟันก็แบงเป็นแมงได้ไงเหลืองเตอะเหลืองเตอะเลยชีวิตผมนี่ไม่ไม่เคยเจออะไรแบบปกติคนอื่นเขาหรอกนี่ไงเจอปกติแล้วคนดูพี่ไอ้ครับเป็นครั้งแรกที่ผมตีเรือได้ผลเสือเฮ้ยดีน่ารักครับผมยินดีด้วยยินดีด้วยที่ได้เออผลเสือมานะครับผมคนดูฮะใครได้ผลอะไรก็คอมเมนต์กันไม่ได้นะครับผมคนดูฮะแง่คนดูน้องน่ารักน้องมาบอกด้วยว่าน้องได้ผลเสือจากการตีเรือ
พี่ครับสอนโหลดโปรหน่อยดิครับพี่
<laughs> ลูกไปทำโปรตอนไหนว่าสอนโหลดยังไงเดี๋ยวมึงดูผิดช่องไหมเนี่ยอะไรวะนะอะไรวะนะขอฟังดีโปรอีกบ้าคนดู
บอกวิธีเปิดโปรแน่
น่าอีกเร็ว
สวัสดีครับสอนวิธีเปิดโปรหน่อยดีครับ
กูไปสอนโปรโปรตอนไหนอย่าบอกคดีใหม่นะคนดูมีคนแอบอ้างเป็นเราแจกโปรเหรอเดี๋ยวเอาดีอย่าบอกนะมีคดีนึงเลยคนดูมันโหลดอันไหนถึงเล่นได้ครับมันไม่ได้หมายถึงโปรใช่ไหมหมายถึงเกมไม่ต้องกูเริ่มระแวงแล้วกูเริ่มระแวงแล้วกูสอนโปรอะไรเนี่ยหมายถึง Blox Fruits ใช่ไหมก็โหลด Roblox ครับผมฮะก็แล้วก็ search Blox Fruits ก็เจอเลยที่มันเล่นแบบห้าหกแสนคนก็นั่นแหละฮะอันแรกก็เข้าได้เลยตูดโอเคยังดีว่าไม่ได้ส่งเป็นรูปมานะครับ <laughs> ถือว่ายังดีคุณมาลองเดาข้อความเสียงกับผมไหมคนดูคุณว่าเกี่ยวกับโปรไหมคุณว่าเกี่ยวกับโปรไหมลองดู
พี่โหลดโปรให้หน่อยครับ
<laughs> ผมว่าไม่ใช่แล้วคนดูไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมีใครปลอมตัวเป็นเรามันสอนโหลดโปรว่าคนดูเอาดี เรามาจากไหนนี่ช่องเรามาทำแนวตลกเฮฮาปาร์ตี้ story มั่วซั่วนะครับผมมันเอาโปรมาจากไหนอ่ะอันนี้อีกวะเนี่ยคนดู
โอพีพายเอแบบใดครับ
เยี่ยมละโปรล่าสุดไปโปร Free Fire ซะเร็วเลยคนดูเดี๋ยวนะยิ่งขุดยิ่งลึกมันเริ่มหลายเกมไม่ครับสอนเล่น <laughs> เดี๋ยวไม่ครับก็ด้วยเหรอเอาคนดูตอนนี้ตอนแรกผมว่าเฉยๆตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วคนดูฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะ อะไรย่ะเดี๋ยวกูเริ่มหลอนแล้วนะคนดูเห็นไหมคนดู story story ขนาดเรามาทำคลิปแบบนี้เรายังเจอ story ได้เลยคนดูนี่มันเจ้าแห่ง story จริงๆผมมีอะไรจะอวดครับอืมไงเวียนเอ้ยแม่งได้เคียวคนดูแต่เสื้อเองสวยเสื้อเองสวยนี่ให้อภัยได้ครับผมมาเสื้อเขาสวยสู้ๆครับหยอกสักวันหนึ่งแล้วถือเคียวแบบนี้ก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อกันนะคนดูฮะเสื้อวัยรุ่นเทสดีก็มีเช่นกันนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเราเริ่มหลอนข้อความเสียงแล้วคนดูเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วคนดูโปรอีกไหมโปรอีกไหมลอง
ไทยไม่ออกครับ
ฮะ อะไรนะ อะไรอีกที
ไทยไม่ออกครับ
ไม่เข้าใจ
ส่งไอดีเกมมาให้หน่อยเลยครับ มาให้เล่นหน่อยผมไม่มีไอดีเกมจะเล่น
เอาน้ำมะนาวก่อนไหมแล้วทำไมจะส่งให้นายด้วยฮะทำไมจะส่งให้นายด้วย มาวัยรุ่น Free Fire มา
พี่ครับสอนผมเล่นโปรหน่อยผมไม่มีโปรจะเล่นนะพี่ส่งโปรมาให้ผมหน่อยได้ไหม
คุณเหนื่อยใจอะคุณดูผมจะร้องไห้แล้วคุณดูอะไรอะมัน อะไรอะมันคืออะไรคุณดูครับช่วยช่วยผมด้วยผมผมเริ่มผมงงกันหมดแล้วนะคุณดูผมว่าพวกคุณรู้อนาคตคนดูไม่ต้องฟังก็รู้
ขอเป็นโปรได้ไหมครับ
นั่นไงไม่ต้องฟังเราก็รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับผมอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ พี่ไอซ์บาร์บี้ สวัสดีครับ
น้องน่ารักคนดูสวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้องไม่โหลดโปรใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับเห็นน้องไม่ขอโปรแบบนี้พี่ก็อุ่นใจ <laughs> พี่อุ่นใจขึ้นเยอะเลยสวัสดีครับผมหลอนเลยคนดูกูหลอนจัด หลอนจัดเอาละฮะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันอันดับแรกก็คือขอฝากเพจเราหน่อยก็แล้วกันนะฮะคนดูและซึ่งตอนนี้ก็จะห้าแสนติดตามแล้วคนดูฮะซึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมคนดูก็จะมีการลงเอ่อพวกมงพวกมีมหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเราก็จะมีพวกมงพวกมุกอะไรพวกนี้มาวาดลงอุ้ยคนดูเป็นเศษแล้วเหรอคนดูเพิ่งรู้ว่านี่ ก็อาจจะมีลงคลิปเอ่ออัปเดตข่าวสารพวกมงพวกมุกเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผมฮะอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษลงในแฟนเพจด้วยคอมเมนต์อะไรกันบ้างวะนี่เฮ้ยนี่น้องคนนี้ผมเจอพี่แล้วพี่ให้สัตว์อีเวนต์แรกกับหกคิวสองตัวอ้าใช่แบบนี้นะครับคนดูฮะถ้าเกิดเราจะแจกอะไรสักอย่างเราจะแจกเป็นแบบ story ในเกมหรือว่าไปเจอกันในเกมแบบนี้มากกว่านะครับผมอันนี้ก็คือน้องที่เจอเราจริงๆนะครับผมประมาณนี้ซึ่งเราไม่มีแจกนอกรอบนะครับผมคนดูฮะหรือว่าถ้าเกิดเรามีจะแจกจริงแจกรางวัลจริงก็จะมาแจกในแฟนเพจนะคนดูฮะที่ประกาศในแฟนเพจอย่างแน่นอนจะมาโพสในกลุ่มในกลุ่มนี้มันไม่มีอย่างแน่นอนเพราะงั้นก็ระวังกันด้วยซึ่งปิดเทอมนะครับผมฮะอาจจะมีโจรเยอะหน่อยอะไรวะเนี่ยคนดูสับปะรดหาแลกครับโอเคผลแลซะด้วยนะครับผมแลกกับแอปเปิลคุ้มๆ <laughs> อย่างปั่นเลยก็ดูเราก็ <laughs> อย่างปั่นเลยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันก็ฝากแฟนเพจฝากอินสตาแกรมฝากอะไรด้วยนะครับผมฮะก็เออเฟซไม่ได้มีเฟซลองนะคนดูมีเฟซเดียว <laughs> แน่นอน